ทนายความนำพยานสามคนนะครับเข้าให้การกับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมของนางมนตาหรือนางไก่เกี่ยวกับการอวดอ้างเป็นคุณหญิงและหลอกให้บริจาคเงินครับ นายสงกานต์ อัจฉริยะทรัพย์ทนายความนำพยานสามคนเข้าให้ข้อมูลการกระทำผิดของนางมนตาหยกรัตนการหรือนางไก่กับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามนะครับ พยานคนแรกเป็นพระภิกษุผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งระบุว่านางไก่เดินทางมาที่วัดพร้อมกับข้าราชการและแสดงตนว่ามีตำแหน่งเป็นคุณหญิง พยานคนที่สองเป็นอดีตสื่อมวลชนท้องถิ่นนะครับให้การเบื้องต้นว่านางไก่มีพฤติการหลอกลวงโดยการว่าจ้างให้ทำอาหารเลี้ยงเด็กตามโรงเรียนต่างๆและจะเรียกนักข่าวไปทำข่าว แต่เมื่อถึงเวลาจ่ายเงินกลับไม่ยอมจ่ายนะครับ เมื่อผู้รับจ้างไปทวงถามก็จะถูกแจ้งความฐานกรรโชกทรัพย์ ส่วนพยานคนที่สามเป็นหญิงวัย แปดสิบสี่ ปีนะครับซึ่งเคยถูกนางไก่หลอกให้บริจาคเงินให้กับวัดแห่งหนึ่งมากว่า สองล้านบาทซึ่งต่อมาทราบว่าวัดแห่งนั้นเป็นวัดร้างนะครับไม่มีการขึ้นทะเบียน ทั้งหมดอยู่ระหว่างการให้การกับพนักงานสอบสวนครับ